เชิญเลยฮะเออ
โอ้โห
นะครับ
จากตอนแรกอากาศเย็นๆหนาวๆเนี่ยตอนนี้นี่แบบว่า
อ่านะฮะเดี๋ยวก่อนนะฮะต้องบอกกันว่ารายการของเราเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะฟังได้นะครับทางคลื่นวิทยุด้วยนะฮะ สิบสาม คลื่นทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงก็สามารถที่จะดูได้ทางช่องนี้กับ จี เอ็ม เอ็ม Music ของเรานะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ขอบอกนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยคือช่วง Special Guest นะ เราก็จะมีแขกรับเชิญแบบนี้ และที่สำคัญเลย ในช่วง Special Guest ของเราเนี่ยจะมีช่วงแทรกเล็กๆ คือ Special Line ค่ะ ให้คนทางบ้านสามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับแขกรับเชิญได้เลย
อ่า
เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยใครอยากจะคุยกับเต้กับกั้งนะก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวตอนนี้เราให้ทั้งสองคนนะครับได้สวัสดีอย่างเป็นทางการกันดีกว่าอ่ายังไม่ได้พูดเลยอ่านะครับ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับกั้งครับผม
ครับผมเต้ครับผม
ครับ
อ่า
นะฮะ
ทำไมแฟนๆเสียงหายแล้วล่ะคะเสียงหายไป
เออทำไมหาย หล่อหล่อไหมหล่อไหม หล่อ เท่ไหมเท่ไหม เท่ นะฮะมีอะไรที่ไม่ดีบ้างเนี่ย ไม่มี เอออยากมีแบบนี้จังเลยเออ
เอออ่ะเรามาพูดคุยกันดีกว่าค่ะ
ครับผม
อ่ะ
เพิ่งจบไปเลยสดๆร้อนๆอาทิตย์ที่แล้วกับ
ครับ
คอนเสิร์ต ten Years of Love เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ก็รู้สึกดีใจมากตั้งแต่ตอนที่เราซ้อมกันครับผมแล้วก็วันนี้พอวันจริงเราเห็นแฟนๆมา
ครับ ครับ
แล้วก็ชอบในเพลงที่พวกเราร้องแล้วก็ถ่ายทอดให้เราก็รู้สึกดีใจมาก
ครับ
อืม
แล้วพี่เต้อะคะ
และแล้วแต่
ครับก็ก็รู้สึกดีใจแบบตอนแรกไม่รู้ครับว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ก็
ครับ อ่า
ก็พอรู้เรารู้วันที่รอบประกาศผลที่อิมแพคครับ
ครับผม
ก็ได้รู้ตอนนั้นก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราจะต้องเจอคอนเสิร์ตใหญ่อีก
ครับ
ใช่
แล้วอะไรเงี้ยแบบเป็นครั้งแรกในชีวิตเราเลยที่เราจะต้องขึ้นคอนเสิร์ตกับรุ่นพี่อีก
อืม
ครับ
แล้วมีแบบอาการแบบว่าเฮ้ยขึ้นเวทียังไงวะอะไรอย่างเงี้ยคุยกันว่าไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยน่าจะชินแล้วแหละมั้งน่าจะชิน
ไม่ไม่ชินนะครับ
เออ
ไม่ชินเหรอ
ไม่ชินครับ
อย่าใช้คำว่าชินเลย
Impact Impact ก็เป็นเป็นเวทีที่หลาย ๆ คนใฝ่ฝันนะครับผมและอยาก
ค่ะ
ครับ
พวกเราก็อยากจะขึ้นอยู่ครับผมแล้วก็ตอนคอนเสิร์ตใหญ่เพราะว่าเราได้ขึ้นกับรุ่นพี่หลาย ๆ คนยิ่งมันมีความรู้สึกว่าอันนี้คือคอนเสิร์ตของ The Star ครอบครัว The Star มันจะเป็นความอบอุ่นที่แบบว่าเรารู้สึกว่าแฟน ๆ ก็มีความรักให้กับเรา แล้วเราก็อยากมอบความรักให้เหมือนกัน
ดีเหมือนกันเนาะเป็นน้องเล็กด้วยเนาะดูเข้ามาในบ้านอะไรอย่างเงี้
ครับใช่ครับ
นี่
ย
ออกมาเพลงแรกนะฮะเพลงจับก็มีกระแสตอบรับที่ดีมากๆไหนเล่าหน่อยมันยังไงฮะ
ครับ ขอบคุณครับ ครับผมก็เพลงจับเป็นเป็นซิงเกิลแรกของกั้งหลังจากที่ออกจากบ้านใช่ไหมครับก็ก็เพลงนี้รู้สึกรู้สึกดีใจมากเพราะว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างเข้ากับบุคลิกเรา
แบบ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็เป็นเพลงที่เอ่อเป็นเพลงแรกที่เราอยากจะเหมือนว่าแนะนำตัวให้แฟนๆได้รู้จักครับผมก็มีทั้งท่าเต้นแล้วก็ทั้ง เอ็ม วี ก็ทุกอย่างเราก็ชอบหมดครับผม
ค่ะ
แน่น่าจะชอบนางเอก
อ่ะมาทางเต้บ้างมาทางเต้บ้าง
เอ็ม วี ด้วยไหม
ครับ
ซิงเกิลซิงเกิลเป็นไงฮะเออ
ก็ด้วยมือของเธอครับซิงเกิลแรกในชีวิตเลย
เดี๋ยวนะด้วยมือของเธอโอเค
ด้วยมือของเธอครับผม
เดี๋ยวก่อนนะด้วยมือของเธอนี่คือด้วยความโกรธแค้นว่าแบบเธอทำฉันฉันต้องเธอหรือว่าหรือว่ายังไงเพลงนี้
ด้วยน้ำมือของเธอ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ไหมเออ
เอ้ยใช่ไหม
ด้วยน้ำมือของเธอ
ครับก็เนื้อหาเพลงนี้จะประมาณว่าแบบ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนอะไรอย่างนี้เป็นขอบคุณทุกคนมากกว่าที่คอยเชียร์เราคอยให้กำลังใจเราทั้ง
ครับ ครับ
ทั้งทั้งแปดคนเลยก็ทั้งรุ่นพี่เราเลยก็เหมือนกับเป็นตัวแทนนะครับเป็นตัวแทนใช่
อ่าฮะ อ่าฮะนี่ก็คือผลงานของทั้งสองคนนะครับนะฮะก็เป็นสองซิงเกิลนะฮะที่ฮอตฮิตนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ต้องถามในวันนี้เลยนะฮะประเด็นเข้า
ครับผม ครับผม ครับ
เอส เอ็ม เอส ของเราเลยนะเอ
อ่า
อนะวันนี้เรามี เอส เอ็ม เอส นะฮะถ้ากั้งเต้ได้ออกอัลบั้มร่วมกันนะเออคุณ
ครับ
แฟนๆเนี่ย
อยากตั้งชื่ออัลบั้มว่าอะไร
เออ
อ่า
ใช่
นะนะฮะ
คือ topic เนี้ยมันมาได้เพราะว่าได้ยินแว่วๆมาว่าแฟนๆเนี่ยจับให้เป็นคู่จิ้นกัน
คู่จิ้นฟินเวอร์หรือไง
คู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยเลยจะถามความรู้สึกเป็นยังไงโดนจับให้เป็นคู่จิ้นกัน
เอ อ
อ่ะจริงๆเราเราจะรู้ค่ะว่าเออเป็นคู่จิ้นกันตอนที่เราอยู่ในบ้านครับผมเพราะว่าเรามาจาก
ใช่
อ้าว
ภาคเดียวกันภาคอ่าเราออดิชั่นภาคเหนือ
ครับ
ครับผมแล้วก็เข้ามาทุกคนก็เห็นว่าเออเราสนิทกันอะไรเงี้ยครับอยู่เป็นสองคนแรกนะครับผมแล้วก็มาอยู่เป็นสองคนสุดท้ายด้วย
ค่ะ
<laughs> ครับผมก็เลยเหมือนว่าสนิทกันมากกว่าคนอื่นอะไรอย่างงี้
เออ
ใช่
ก็เห็นแฟนๆชอบทั้งเราชอบทั้งพี่เราก็ดีใจครับ
สนิทกันมากขนาดไหนเล่ายังไม่บอกเลย
<laughs> อ่ะขนาดไหนพี่
ก็เหมือนกับเหมือนกับเราเรามีอะไรตรงกันหลายๆอย่างครับ
เออ อ่าอ่าอ่า
เช่นเช่นอะไรบ้างคะ
มีอะไรก็คือแบบเหมือนกับอ่าทุกคนอาจจะเคยรู้ว่ากั้งก็เคยเป็นศิลปินมาก่อนอะไรอย่างนี้เต้ก็เคยแบบประกวดร้องเพลงมาก่อนอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกับมีเคมีอะไรที่ตรงกันแล้วก็น้องเขาเกิดวัน
ครับ อืม
อาทิตย์
อาทิตย์
วันอาทิตย์
แล้วน้องเขาจะต้องพกอัญมณีสีแดงไว้กับตัวตลอดเวลา
ครับผม
เอาพกพกมาด้วยหรือ
ใช่
อยู่ไหนอะ
เปล่าเนี่ย
แล้วแล้วซึ่ง
เพิ่งถอดครับใส่ถุงมือ
อ๋อโอเคโอเคโอ
<laughs>
แล้ว
เค
พี่ก็พกตลอดเวลา
แล้วซึ่ง ครับแล้วซึ่งเต้ก็จะต้องแบบอ่าต้องอยู่แบบกับคนที่มีอย่างนี้ถึงจะแบบส่งกันนะครับใช่
ครับ
อ๋อ มัน เวลาอยู่ด้วยกันนี่มันจะเสริมส่งกันอย่างนี้ มีใครอยู่ด้วยกับเราแล้วเสริมส่งเราอย่างนี้ไหม
ไม่ก็อยู่กับส้มไง
และ อ่าอ่าโอเค
กับส้มไป
ถามมานานแล้วเนี่ยเออ
ใช่ครับมันเป็นอะไรที่เหมือนว่ามันบังเอิญมากกว่าแล้วก็เรามาเจอกันอย่างเงี้ยครับคือ
มันบังเอิญมากกว่าใช่
อ่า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 
เหมือนว่าเราสนิทกันแล้วคือเรามีเรื่องอะไรเราก็จะคุยกันปรึกษาเรื่องเพลงเรื่องต่างๆตอนอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยครับก็พี่เขาจะเป็นคนร้องเพลงเพราะอะไรอย่างงี้เราก็จะปรึกษาพี่เขาตลอดครับ
เออนะ
นี่แหละ
นี่นี่นี่
เรา ต้องช่วยกันทำมาหากินนะ
แต่ชัดเลยนะว่ารักกันจริง
อ่าช่วยกันมากินนะมีงงมีงานก็ติดต่อได้นะ
สนิทกันมาก
ๆอ่า
นะอ่าต่อไป
อ่ะ ถามเรื่องเพลงไปแล้วเรามาถามเรื่องเรียนบ้างดีกว่าได้ข่าวว่ากั้งเนี่ยกำลังจะเรียนคณะที่เกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น
ครับ ครับ อ๋อตอนนี้อยู่ครับตอนนี้อยู่เข้าแล้วครับอ่าอยู่อักษรศาสตร์อ่าจุฬาครับผมแต่
เข้าแล้ว
โอ
ว่าเป็
โอ้
้
นภาคอินเตอร์ครับผมชื่อว่าบาแลกครับก็เขาให้เลือกโทรภาษาได้กันก็เลือกภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ ทำไมอะคะ
เบอร์อะไรครับ
ฮะโทรศูนย์แปดห้าไม่ใช่
เออ
ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าอย่าลืมดาวน์โหลด
นี่ไง
เออ
ขาย
ท้องสายท้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วตอนนี้พูดพูดญี่ปุ่นได้ยัง
ได้ครับ คือกั้ง
ได้เหรอ
อ่ากั้งเคยอยู่ญี่ปุ่นตอนป .หนึ่ง ถึงป .ห้า ครับผม
อ๋อ
ครับผมแล้วคือตอนนั้นไปตอนเด็กมาก แล้วก็อยู่โรงเรียนญี่ปุ่นเลย เราก็จะได้ภาษาแบบว่าเด็กๆ แต่ว่าเราก็จะสัมภาษณ์เออสามารถคุยกับเพื่อนๆหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้
อ่าอ่าอ่า
ครับผมเราก็เลยอยากคิดว่าตอนโตเนี่ยถ้ามีโอกาสอยากไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่น ก็เลยหาคณะหรือว่าเอ่อที่ที่เราคิดว่าเราจะพัฒนาภาษาญี่ปุ่นเราได้เพื่ออนาคตด้วย
ลองพูดได้ไหมอ่ะลองพูดได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้พูดว่าอะไรครับ
ถ้าให้พูดบอกว่า
พูดพูดกับแฟนคลับเนี่ย
เนี่ย พวกคุณแฟนคลับทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ผมรักที่สุดเลย
ได้
เออได้ไหมได้ไหมซึ้งไปปะซึ้งไปปะ
ได้ครับ ซึ่งไปแต่ฟังไม่ออกหรือเปล่า
เออ
พูดได้ครับผม
อ่ะลองดู
ファンクラブファンクラブのみんな僕が一番愛してる人たちです。
เออ
คือพูดผิดหรือพูดถูกไม่มีใครรู้
เอา
ไม่มีใคร
ไม่มีใครรู้ฟังไม่รู้เออ
เปิด เปิดเช็คได้เลยครับ
เออ อ่ะอ่ะแล้วเต้อ่ะแล้วเต้อ่ะ
อ่า เราได้ยินมาค่ะว่าพี่เต้เนี่ยเขามีวีรกรรมแบบเป็นคนชอบร้องเพลงมากจนเคยมีวีรกรรมไปทำตู้ที่ร้านพังคืออะไรคะนี่
ครับ
มันยังไงฮะร้อง
คือเรื่องอะไรเล่ามา
คือ
เพลงยังไงฮะ
ก็คือเอ่อร้องเพลงกลางคืนครับร้องเพลงที่ผับในผับที่ร้านประจำครับแล้วแบบ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ค่ะ
อ่าเหมือนกับเราไปเข้าห้องน้ำ
อืม
อืม
แล้วคือมันมีนักร้องสามคนนะครับ
อ่า
แล้วเราแบบต่อต่อต่ออีกคนนึงแล้วเราไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วเพลงเราขึ้น เพลงเราขึ้นมาแล้วเรากลัวไม่ทันไง
อ๋อ
วิ่งไปแบบแล้วตรงนั้นมันมืดเลยครับแล้วมีตู้เบสวางอยู่
ตู้เบสตู้เบส
วิ่งไปชนปัง
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่ฉี่เสร็จฉี่เสร็จหรือยัง
ก็คือ เช่น
ข้ามมาแล้ว
ข้ามมาแล้ว
ไม่เออ
คือแบบเข้าเข้าห้องน้ำอยู่ห้องน้ำอยู่แล้วได้ยินเสียงเพลงครับก็เลยรีบรีบล้างมือวิ่งขึ้นไป
เออเออโอเค เออ อ่าโอเคโอเค
ชนป้างแล้วเพลงนั้นดับลงไปเลยครับ
อ๋อ
โอ้ยดับทั้งร้าน
ดับทั้งร้านเลยครับ
โอ้ย
ทั้งร้านเลยตอนแรกก็คิดแบบ
อายไหมอ่ะ
ตายแล้วโดนหักเงินเดือนแน่
ไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นนะคิดถึงเรื่องเงินก่อน
หายแล้ว ไม่ได้คิดถึงคิดถึงเงินอย่างเดียวก่อน
เออ
ใช่
สรุปโดนหักไหมคะเงินเดือน
ไม่โดนครับ
อ่าอ่าอ่า
โอ้ยเขายังใจดีนะ
เจ้าของร้านเข้าใจครับเจ้าของร้านเข้าใจครับว่าเรา
อ๋อ
อ่ะ
รีบ
เมาแค่นี้ไม่มันนะ
ครับ
ทำไมคะ
อ่ามันต้องมีคนมาร่วมด้วยช่วยเมาส์เออดีไหมดีไหม
เฮ้ย อย่างที่ได้บอกไปใช่ไหม Special Line
เป็นช่วงหนึ่งของเรานะฮะ
ครับ
อ่าถ้างั้น
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรารอดูกันค่ะว่าใครจะโทรเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ
เออ
Special Line ค่ะ
Special Line หกห้าสี่สาม
สายทางบ้านโทรมาพูดคุยกับ
อืม
ทั้งกั้งและพี่เต้ด้วยอ่าตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ชื่อกิฟต์ค่ะ
ชื่อกิฟต์
น้องกิฟต์นะฮะน้องกิฟต์น้องกิฟต์มาจากที่ไหนเนี่ย
ค่ะ อยู่อยู่ที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
อ่านะฮะ มีอะไรจะบอกเอ่อน้องทั้งสองคนไหมครับ
อืมอืมหมายถึงบอกยังไงคะ
มีอะไรอยากจะถามไหมมี
อยากจะบอกเออ
ไม่ค่ะ
อะไรอยากจะ
อยาก
พี่หนู
ถาม
ถามอยาก
ตื่นเต้นมาก
กั้งเต้
บอกอะไรอย่างนี้
เลยว่าไม่คิดว่าจะ phone in ได้
อ๋อ
อ่ะบอกแล้วว่ารายการเราคือ Special จริง
ไม่ไม่ตื่นตื่นเต้น phone in ได้ครั้งแรกแล้วตื่นเต้นเพราะว่าชอบทั้งทั้งกั้งกับพี่เต้มากอะค่ะตื่นเต้นมาก
อ่าชอบตรงไหนชอบตรงไหนเอาเอากั้งก่อนกั้งก่อนน้องชอบตรงไหน
กั้งน่ารักอะค่ะกั้งน่ารัก
คำเดียวสั้นๆน่ารักอ่ะเออ
ค่ะ
แล้วพี่เต้ล่ะคะ
แล้วเต้อะเต้อะ
พี่เต้เท่มาก
จะเลือกเอาถ้าน่ารักก็ไปทางนี้ถ้าเท่ก็ทางนี้อ่านะฮะเรา
แล้วมีอะไรอยาก
จริงๆจริงๆ
ลุ้นไว้
จะถามสองคนนี้ไหมคะ
หนูชอบทั้งสองคนเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันแล้วมันมีทั้งเท่แล้วก็น่ารักด้วยอะค่ะ
อ่า
ชอบมากเลยอะค่ะ
นะฮะ เท่น่ารัก
ค่ะ
มีอะไรอยากจะถามไหมคะ
มีอะไรอยากจะมีคำถามอะไรแบบ special ที่แบบว่าอยากจะถาม
ถามอะไรก็ได้
เต้แล้วก็กั้งไหมเออ
อ๋ออยากรู้ว่าอยากรู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยสนิทกันแบบนี้เราจะสนิทกันไปอีกนานแค่ไหนอะค่ะ
เป็นคำถามที่ดูจะตอบยากเหมือนกันนะ
ยากมากครับยากมากก็ก็อันนี้ตอบยากมากครับผมแต่ว่าก็สนิทกันกั้งกับพี่เต้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็พวกเราจริงๆทั้งแปดคน
เออเออเออ
The Star เนี่ยครับผม The Star ปีสิบเราก็สนิทกันมากครับผมเราก็ไม่รู้ว่าจะหยุดสนิทเมื่อไหร่เราก็ไม่มีครับผม
หยุดสนิท
เราก็คงเราก็คงใช่ เราก็สนิทไปเรื่อยๆครับ
ศัพท์ใหม่นะหยุดสนิทนะเออ
ถ้างั้นเดี๋ยวถามน้องกิฟบ้างดีกว่าเพราะว่า
ได้ครับ
topic เอส
ค่ะ
เอ็ม เอส ของเราในวันนี้คือคำถามที่ว่าถ้าเกิดกั้งกับเต้ได้ออกอัลบั้มร่วมกันเนี่ยอยากจะตั้งชื่ออัลบั้มว่าอะไรน้องกิฟพอจะคิดได้ไหมคะ
อืมเคยเคยเข้าไปอ่านในกระทู้กระทู้ในพันทิปอะค่ะที่เป็นเกี่ยวกับจิ้นจิ้นอะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็น
อะไรจริงๆ
เหมือนเหมือนจะมีบ้านคู่เรียกว่าเป็นเต้กั้ง Kingdom อะค่ะอยากให้ออกแนวแนวเป็นเป็นอัลบั้มชื่อเต้กั้ง
เดี๋ยวนะ
Kingdom อะค่ะ
จะดีเหรออะไร
กั้งก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเป็นวังซากุระญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วก็แล้วก็พี่เต้ก็จะเป็นเป็นฮ่องเต้มันก็ดูเป็น kingdom เป็นอาณาจักรของเราอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหมโนได้ถึงนู่นเลย เออเออดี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 
ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาด้วยนะ
ชื่นชอบชื่นชอบนะฮะอ่ะก็ถ้าใครอ่า เต้กับกั้งอยากให้ออกอัลบั้มร่วมกันว่าอะไร
จริงๆจริงๆอยากให้มีซิทคอมคู่กันด้วยอะค่ะ
ซิทคอมอ่ะมีซิทคอมด้วย
คิดว่าน่าจะมีนะ
จริงเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยใครจะไปรู้อาจจะมีก็ได้เอาเป็นว่าวันนี้
เป็นความฝันสูงสุดของกิฟเลย
ความฝันความฝันอันสูงสุด
เรียนเรียนจบหรือยัง
ดูเป็นชื่อเพลงเหมือนกันนะความฝันอันสูงสุดอ่ะเดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณนะฮะขอบคุณกันก่อนก็แล้วกันขอบคุณสายของเราด้วยน้องกิฟต์นะฮะขอบคุณกิฟต์มากๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อต่อ
อ่ะ
ครับผม
เรามาถามต่อดีกว่าค่ะพูดคุยกันต่อนะในฐานะที่ทั้งสองคนเนี่ยสนิทกันมากแล้วก็แบบว่าอยู่ร่วมบ้านด้วยกันเนี่ยอยากจะให้เผากันและกันหน่อยดีกว่า
อืม
เอากันแล้วกัน
เออเพราะว่าเมื่อกี้เห็นรักกันแล้วมันขัดใจไงก็อยากให้รักกันแล้วให้เผากันบ้าง
เอาตรงๆเลยเผากันเนี่ยเออ เออ
ได้ครับผม
อันนี้
ได้มา
อันนี้นะ
ก็รัก
เต้เป็นคนยังไงเออ
ขี้น้อยใจ
ขี้งอน
น้อยใจ
ตอบ
ต่อ
เอาดี
อันนี้
ครับคือ
งอนเหรอ
อ่าดูจากภาพภายนอกนะครับทุกคนก็จะคิดว่าเอ้ยมีหนวดอะไรเงี้ยต้องเป็นผู้ชายเขาเป็นแนวร็อกแนวร็อกก็ต้องแบบว่าแนวดิบๆนิดนึง
อ่า เออเออเออ
ค่ะ
เออ
ครับก็เป็นคนที่พูดตรงครับ
อ่า
อันนี้อันนี้คือคนที่อ่าสนิทแล้วจะรู้ว่าจริงๆเขาพี่เขาเป็นคนพูดตรงมากครับผมจะสมมติมีเรื่องอะไรอยากเตือนก็จะเตือนตรงๆหรือว่ามีอะไรที่แบบค้างคาในใจอยากพูดก็พูดตรงๆเลยอะไรเงี้ยแต่มันจะมีบุคลิกที่ขัดแย้งอยู่ครับผม
อ๋อ อ่าอ่า อ่า
นั่นก็คือ
เช่นการพูดตรงๆเนี่ยคือเขาเป็นคนขี้น้อยใจครับ
อื
ใช่ขี้น้อยใจแล้วก็
ม
มีตบหมอนด้วยอ่ะเออ ตบหมอนด้วยอ่ะเออ
ครับผมเป็นเป็นคนขี้งอน
ครับ
ครับผมแล้วก็ก็จริงๆเป็นเป็นพี่ที่นิสัยดีคนหนึ่งนะครับคือเรามาเรา
เออ
แต่ก็ขี้งอน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขี้งอนครับ
งอนแล้วง้อยังไงง้อยังไง อยากรู้ว่าเวลาเขางอนกันนี่เขาเขาง้อกันยังไง
ไม่ต้องง้อเดี๋ยวหายเอง
คือ แรกๆครับเอางี้ก่อนแรกๆเราจะไม่รู้ว่าพี่เขางอนจริงพี่ก็ชอบแกล้งพูดเหมือนว่างอนครับแต่เราก็ไม่รู้ว่างอนจริงเราก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ
เออเออ อ๋อ
อ้าว
คือไม่ได้งอนแค่กั้งไง
มันหายเองเหรอ
คือในบ้านมีอยู่แปดคนเนี่ยครับจริงๆก็งอนทุกคนเลยครับงอนทุกคนจนสักพักนึงเราสังเกตว่าเฮ้ยเขาพูดอย่างนั้นอ่ะเขางอนจริงนะอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นว่าเอ้ยพอเขาพูดว่าเขางอนเนี่ยเขาไปอยู่คนเดียวแล้วคน
ครับ
อ่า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 
เดียวจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เราเราหลายคนครับผมทั้งเจ็ดคนเนี้ยก็จะแบบมีแบบไปง้อกันพี่เต้เป็นไรไปมาเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งเขาก็จะหาย
อ่า อ่า อ่าสุดท้ายละ
ครับผม
กั้งเป็นไงเต้เต้เออ
กั้งครับ คือกั้งมันมีหลายเรื่องมากเลยครับ
เอาเอาเอาเรื่องเอาเรื่องเดียวที่แบบ
เอาเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งเด็ดเด็ด
เอาเรื่องเดียวที่แบบเด็ดเด็ดเอ
ขอเด็ดเด็ด
อ
นะ คิดไม่ออกคิดไม่ออก
เพราะมันมีหลายเรื่องไง
มีหลายเรื่องไงเอาเรื่องกินดีกว่าครับ
อ่า
ทำไมคะ
เขาเป็นคนกินเก่งมากกั้งเป็นคนกินเก่งแล้วแบบคือแบบ
กินเก่ง
ว่างไม่ได้อะครับ
ว่างไม่ได้ก็ต้องกินอย่างนี้เหรอ
ถ้าว่างคือแบบก็ต้องกิน
อ่า
ถ้าเกิดว่านั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ปุ๊บหิวขึ้นมาก็ต้องหาของกินทันทีเลย แล้วเขาแบบเป็นคนที่แบบกินแล้วไม่ไม่ได้ดูตัวเองอะครับ
กินแล้วไม่ได้ดูตัวเองนี่หมายความว่ายังไง
กินแล้วไม่ได้ดูเลย
คือแบบกินแล้วไม่ไม่
ดูกระจกแล้วกินอย่างนี้ครับ
ไม่ใช่ กินกินแล้วแบบไม่ไม่ได้สังเกตตัวเองเลยแบบถ้าถ้าเกิดว่าคนที่ข้าวติดปากเขาจะรู้บ้างใช่ไหมครับอันนี้คือแบบไม่รู้เลยแล้วก็จะปล่อยไว้งั้นนะครับตั้งแต่รอบยี่สิบห้าคนแล้ว
เวลาเวลาพี่กินพี่ต้องสังเกตตัวเองด้วยใช่ไหม
เออก็คือ
อ๋อ
คือคนคนเราเวลากินก็ต้องแบบ
อ๋อมีอะไรติด
ต้องอ๋อ
ถ้ามีอะไรติดปากก็น่าจะรู้ว่ามี
ตรงนี้ อ่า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 เป็นยิ้มเกษตรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จเสร็จไม่
ไม่
แต่
เป็นครับแต่ว่าชอบมาติดตรงแก้มครับ
เออ ชอบมาติดตรงแก้มอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อมันก็น่าจะรู้อะไร
ตั้งแต่
ไม่หรอก
อย่างเงี้ย
รอบยี่สิบห้าคนแล้ว
จริงๆรู้ตัวแหละแต่อยากให้ใครมาปัดให้หรือเปล่า
ลงเก่งว่ะ
อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอบอกนะว่าสองคนนี้ไม่ได้อยู่แค่แบบว่ามาพูดคุยเดี๋ยวจะมีโชว์เด็ดๆมาให้พวกเราได้ดู
เดี๋ยว
ครับ
ด้วยนะคะแต่ว่าต้องหลังเพลงนี้ค่ะเพลงชักช้าจาก พี เอ็น พี ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ
ครับ
อ่าแดนเซอร์ลุกแป๊บหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่แดนเซอร์
แฟนคลับนี่